ต่อไปเลย ไปเลยครับ เบี้ยวเร็ว เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว คุณครับนับด้วยนะครับอ่า ใครเนี่ยกุ้งนางครับกุ้งนางเร็ว จะรีบกลับกัน ตู้ครับตู้ไหนเอ่ยเออไม่ค่อยเจอตู้ ตู้ดิเลกขอบคุณครับจิม รับเงินด้วยนะ ครับอ่าวินัย วินัยเอ่ย วินัยต่อต่อไปด้วย พึ่งอ่าวินัยครับคุณครับอ่าพึ่ง
ลูก
หมายครับ โอเค ต่อไปใครโต้งครับ
สิบใบเท่าไหร่แล้วใบยี่สิบ
แหม่มครับ รับเงินด้วยนะ
สิบสองยี่สิบ สองร้อย
ผมครับ โอเค
สิบใบเท่าไหร่ สิบสองยี่สิบ
ครับ ไอครับไอไอ ครับ บีทครับ บีทบีทบีทอยู่ไหนวะอ่า คุณครับนับด้วยนะหนู น้อยครับ น้อยน้อย คนไหนเอ่ยผมจะได้จำชื่อได้ผมไม่ค่อยค่อยได้เข้า เอาไปขอบคุณครับรับเงินด้วยดวงครับ รับเงินด้วยนะครับ อ่า อ้ายครับ ครับ สมศักดิ์ครับ รับเงินด้วยนะ ครับเอาเร็วใครเอ่ยต่อไป จำครับอืม ครับรับเงินด้วยนะ กิตนะ ครับ ครับผม ใครเนี่ย กัญญาครับ อ่าโอเค ช่างเขียวครับเขียว เอามาแล้ว ครับ อุ้ยโทษอำนาจครับ ครับรับเงินด้วยนะ เออใคร สะอิ่งครับ โอเคครับคุณครับ ทางตรงป่ะ